อย่าทำตัวอวดรวย ถ้าเงินเก็บยังไม่มี มีได้ก็หมดได้ ดังนั้นเราจึงต้องมีระเบียบวินัย ในตัวเองในการบริหารจัดการ ยามหาได้ต้องรู้จักเก็บ เพราะอนาคตเราไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไง บางทีโชคชะตา มันก็ไม่ได้เข้าข้างเราไปตลอดนะ หนึ่ง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้กับตัวเอง จะได้รู้ว่าอันไหนที่เราจ่ายไปบ้าง และจ่ายไปเท่าไหร่ เงินที่เป็นรายได้ของเราที่เราได้รับมาเท่าไหร่ หลังจากนั้นให้เรามาคำนวณดูว่า ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนจ่ายไปเท่าไหร่ เพราะจะส่งผลดีให้เรานั้นรู้จักประมาณตน สอง งดค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเกินจริง คือการใช้จ่ายที่เกินตัว ไม่ว่าจะเป็นขนมกระเป๋าเสื้อผ้า รองเท้าที่ซื้อมาเพียงเพราะชอบ ที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จัดการได้ง่ายๆ แต่ต้องมีวินัยในตัวเองเสมอ แค่คุณเปลี่ยนทัศนคติลงมือทำเท่านั้น และสิ่งดีๆก็เกิดขึ้น สาม ซื้อของที่คุณภาพมิใช่ราคา หลายคนที่อาจจะติดนิสัย ชอบซื้อของแล้วดูที่ราคา จากนี้ไปควรเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองใหม่นะ ควรพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะซื้อ นอกจากจะดูที่ราคาแล้วควรดูที่คุณภาพด้วยนะ ฉะนั้นการที่จะซื้อของแล้ว ได้ของที่มีคุณภาพนั้นจะส่งผลระยะยาว เราจะได้ใช้ของอย่างคุ้มค่า และไม่ต้องเสียเงินซื้อบ่อยๆ ก่อนจะซื้อของ บางครั้งของที่มีคุณภาพดี แต่ราคาเพิ่มขึ้นอีกนิดมันย่อมคุ้มค่ากว่า สุดท้ายนี้อยากเตือนสติทุกคนว่า จงระวังการใช้จ่าย แม้เรื่องเล็กๆ เพราะรูรั่วเล็กๆ ก็ทำให้เรือทั้งลำจมได้